สวัสดีค่ะ Vee Victory นะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปกันนะคะ ในหัวข้อเบื้องบนนะคะ อยากจะเปิดเผยสิ่งใดกับคุณนะคะ เบื้องบนนะคะ อยากเปิดเผยเรื่องใดให้กับคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้นะคะ เดี๋ยววีขอเช็คพลังงานนะคะ ถ้าพลังงานตรงไปฟังกันต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะคะ ฟังเป็นการ guideline ฟังเป็นเรื่องเล่านะคะ ฟังเป็นวิทยาทานนะคะนำไปปรับใช้นำไปประยุกต์ใช้กับคุณได้ เพราะว่าเป็นพลังงานรวมนะคะ โอเคนะคะ มาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้กัน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารนะคะ ขอเบื้องบนนะคะ มานำมา guideline นะคะ ให้เราได้รู้สิ่งที่เราควรจะรู้นะ เดี๋ยวก็มาดูพลังงานของคุณกันก่อนค่ะ พลังงานแรกนะคะเป็น Queen of Wands นะคะ พลังงานแห่งคนที่เป็นผู้หญิงเก่งนะคะ หรือว่าเป็นผู้ชายที่ทำงานละเมียดละไมนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของการหยิบจับการงานนะ เป็นพลังงานของคนที่เวลาที่คุณอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะดูธรรมดา แต่ถ้าเวลาที่คุณจับงานหรือคุณได้ present หรือคุณได้พูด หรือคุณได้แสดงศักยภาพเนี่ย จะมีความเป็นมืออาชีพมากๆในจิตวิญญาณของคุณค่ะ มันจะตะโกนออกมาเลยว่าคุณน่ะคือคนที่แบบทำงานเก่ง ดูมี อะไร ดูมีนัยยะ ดูมีเสน่ห์นะคะ แพรวพราวมากๆเลยค่ะ เป็นพลังงานที่มีเสน่ห์ล้นมากๆนะคะ ในเรื่องของการหยิบจับการทำงานเนาะ หรือว่าการดูแลตนเองนะ การดูแลผิวพรรณ การดูแลการแต่งตัวนะ เพราะคุณจะเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดนะคะ Queen of Wands ยังเป็นคนที่มีความลง detail หรือว่ามีความละเอียดอ่อนในเรื่องของการมอง การแต่งตัว การวางแผนนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันระหว่างวัน หรือว่าการลงไปในเรื่องของการงานด้วยนะคะ พลังงานของคุณจะเป็นแนวคนที่มีความแบบ luxury luxu เนี่ยมีความมินิมอลนะคะ ในการทำงานในการดูแลตนเองค่ะ และพลังที่2เป็นพลังงานของ7ดาบนะคะ เป็นพลังงานของคนที่คุณเป็นเสือซ่อนเล็บนะคะ เป็นแมวร้อยชีวิตค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ดูอ่อนโยน ดูอาจจะมี energy เด็กสูง แต่เวลาที่คุณทำงาน หรือเวลาที่คุณจัดการใครที่เข้ามาลุกล้ำเขตพื้นที่ของคุณเนี่ย วีบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆ เป็นพลังงานของคนที่ชัดเจนในตนคมในฝักนะคะ เป็นอารมณ์แบบว่า แนวมาเฟีย เคยอยู่ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ไม่กลัวขาว ไม่กลัวดำ ไม่กลัวเทาน้ำตาลสายรุ้งอะไรไม่กลัวนะคะ คุณเป็นคนตรงใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็คุณมีพิษ คุณเป็นคนมีพิษนะคะ เช่นถ้าแบบ คุณจะให้เต็มที่เต็มร้อยก่อน แล้วก็อยู่ที่ว่าฝั่งตรงข้ามจะจัดการยังไงกับ energy ของที่คุณให้ วีเลยรู้สึกว่าคุณเลยจะเป็นคนที่ไม่ได้ล้มลงในเรื่องของการทำดีนะ ไม่โวยวาย มีสันติสุข เป็นคนที่อยู่เหนือการควบคุมตนเองไปแล้ว อยู่ในด้านของวิญญาณจิตนะคะ ควบคุมด้านจิตวิญญาณตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พลังงานองอาจมาก พลังงานแบบ โคตร powerful โคตรแบบโคตร strong นะคะ พลังงานของคุณค่ะ และอีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานของ Page of Cup นะคะ มีการอาจจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆไหม หรือกำลังเริ่มต้นในเรื่องของการจัดการ พื้นที่จิตใจของตัวเองนะคะหรือการเริ่มต้นในการเดินทางในสายจิตวิญญาณหรือ เริ่มต้นในการเดินทางแบบเป็นแบบกายภาพเนื้อหนังก็ได้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังทำงานกับตัวเองเนาะวิรู้สึกว่าเห็นความเป็นคนที่เหมือนอยากจะมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะโดยการมีครั้งเนี่ยรู้สึกว่าเป็นการเตรียมพร้อมที่ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะนอกจากเตรียมจิตวิญญาณของคุณคุณรู้สึกว่าคุณเอาอยู่คุณรู้สึกว่าคุณจะไปได้ไกลเท่าที่ใจคุณอยากจะไปเป็นพลังงานของคนที่มีความพร้อมนะคะในการเดินทางดูสิถือกาแฟถือกระเป๋านะคุณพร้อมที่จะเรียนรู้คุณพร้อมที่อยากจะเติบโตบนโลกใบนี้นะคะด้วยการที่คุณจะไปที่ไหนคุณไม่กลัวหรอกว่าใครจะทำอะไรคุณเพราะว่าคุณจะรักษาการเงินของคุณคือคุณไม่ได้เอาความรู้สึกของคุณไปลงเล่นนะคะเหมือนคุณแบบอยู่ได้บนโลกใบนี้เข้าใจโลกใบนี้ เป็นส่วนหนึ่งกับโลกใบนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นของโลกใบนี้นะคะนี่คือพลังงานของคุณ เป็นพลังงานครูอาจารย์เป็นพลังงานของแม่หมอพ่อหมอนะคะพลังงานของคนที่มีองค์ความรู้ในตัวเองสูงนะคะมีจิตวิทยานะเข้าใจด้านผู้คนนะวิบอกเลยว่าคนที่ผ่านมาเจอเนี่ยพลังงานของคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะไม่ธรรมดาบนความธรรมดาคือคุณสามารถกลับไปเป็นคนธรรมดาได้โดยที่ คนที่คิดว่าตัวเองไม่ธรรมดาเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะคะติดกับดักตัวเองค่ะแต่คุณไม่ติดกับดักคุณเจ๋งมากเลยอะถ้าพลังงานของคุณตรงตามนี้นะคะมาดูว่าแล้วเบื้องบนมีอะไรอยากจะเปิดเผยกับคุณมีสิ่งใดที่คุณควรรู้มีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นมีขอพลังงาน3ใบพร้อมไพ่ใต้สำรับนะคะมาเปิดไปพร้อมกันเลยนะคะทีเดียว ใบแรกนะคะ7ไม้เท้า สู้งานนะคะ7เหรียญ พลังงาน7และ3ดาบนะคะไพ่ใต้สำรับเป็น Knight of Swords นะคะสิ่งที่เบื้องบนอยากเปิดเผยกับคุณนะคะวิรู้สึกว่า คุณจะได้สู้เรื่องการงานคุณจะได้สู้ในเรื่องของการเงินบางคนอาจจะได้กลับไป เยียวยานะคะรักษาแผลตัวเองในวัยเยาว์หรือว่าบาดแผลอะไรหรือว่ามันจะมีคนเก่าๆสิ่งเก่าๆที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าทำให้คุณ ไม่เข้าใจในบาดแผลนะตอนนั้นวิรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณเบื้องบนจะเปิดเผยให้คุณได้กลับไปแก้ไขหรือว่าถ้าคุณได้เจอเหมือนเบื้องบนอยากจะไม่ใช่เบื้องบนหรอกมันเป็นบททดสอบด้วยว่า คุณจะปิดประตูบานนี้ไหมนะคะ แล้วก็ King of Swords เนาะไพ่ใต้สำรับวิรู้สึกว่าให้คุณจงมีความชัดเจนในจิตวิญญาณนะคะสิ่งที่เคย มันจะมีเหมือนแบบมารไม่มีบารมีไม่เกิดแต่คุณจะได้ มาทบทวนสิ่งที่คุณมีแล้วก็ได้ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตเพื่อที่จะก้าวหน้าไปข้างหน้าค่ะเป็นพลังงานของคนที่กำลังจะได้ตัดจบกับหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเพื่อเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงนะคะคนที่ไม่ใช่ก็จะหลุดร่วงโรยไปนะคะแต่การที่หลุดไปครั้งเนี้ยจะทำให้คุณได้กลับมาละเมียดละไมอารมณ์แบบคุณไม่ได้กลับไปจริงๆนะแต่คุณได้กลับไปในจิตวิญญาณว่าทำไมคุณถึงได้มาอยู่จุดนี้ทำไมคุณถึงได้มาอยู่ตรงนี้และคุณกำลังจะไปทางไหนนะคะคุณมาถูกทางแล้วใช่ไหมแล้วยิ่งคุณทบทวนมากเท่าไหร่วิรู้สึกว่าคุณจะยิ่งได้คำตอบที่มันชัดเจนในจิตวิญญาณคุณมากเท่านั้นนะคะซึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง จงนิ่งเสียแล้วรู้ว่าเราคือพระเจ้า คือคุณอาจจะต้องนิ่งก่อน แล้วก็ มีความสุขกับปัจจุบันนะคะ ดูธรรมชาติ ดูลมหายใจ อยู่กับตัวเอง ไม่ต้องรีบทำผลงาน ไม่ต้องรีบ คือผลงานก็คือทำไว้ แต่ไม่ต้องรีบตัวเอง ไม่ต้องดันตัวเอง ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณแบบมีความเชื่อมั่นในจิตวิญญาณว่าคุณจะสามารถผ่านด่านทุกด่านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บนความกดดันก็คือความไม่กดดันอะ เก็ตไหม คือแบบคุณสามารถกดดันด้านกายภาพคุณได้ แต่คุณไม่ควรกดดันด้านจิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณควรปล่อยให้มันโฟลว์แต่ด้านกายภาพเนี่ยคุณต้องลงมือทำนะ อะไรที่มันยังคงต้องรักษาก็ต้องรักษาอะไรที่ควรปล่อยก็ต้องปล่อยอะค่ะ เป็นพลังงานแบบนั้นก็คือเหมือนคุณกำลังจะได้แยกด้านร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณด้วยนะ โอเคค่ะ ก็เป็นพลังงานที่เบื้องบนได้มาส่งบอกนะ รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนอาจจะกำลังมีพายุอยู่ข้างนอก แล้วคุณต้องหลบพายุเพื่อที่จะ ปล่อยให้พายุมันบ้าคลั่งของมันไปนะคะ เดี๋ยวพอมันสงบเดี๋ยวจะถึงเวลาของคุณ ซึ่งช่วงเวลาเหล่านี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเชื่อมั่นว่าผลงานที่คุณมีเนี่ยจะสามารถทำให้คุณได้ไปไกล อย่างวีวีก็คิดว่าวีจะทำแรนดอมต่อให้จะมีคนดูหรือไม่ดูวีก็จะทำต่อไป มันอย่างน้อยเราได้ช่วย1คนนะคะ แล้วอีก10คนไม่สนใจแต่ก็ไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ย คือคุณจะต้องมีหัวใจที่วางเป็นแกนกลางของการทำงานนะ 7ดาบ แล้วก็คือถ้าช่วงนี้ไม่มีคนสนใจคุณก็ไม่แปลกเลย เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณนะคะ มันเกิดการปกป้องคุ้มครองด้านจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นยิ่งเงียบหรือว่ายิ่งไม่มีอะไรมากระทบคุณ ยิ่งเหมือนมันไม่มีอะไรคืบหน้าเนี่ย ยิ่งดีนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ปลอดภัยนะ เพราะว่าข้างนอกกำลังแข่งขันกันนะคะ กำลังตีกันเลย <laughs> นะคะ และก็ 88 นะคะ สิทธิอำนาจในเงินตรา 55 นะคะ จงอย่าลืมความรักดั้งเดิม ว้าว และ 22 นะคะ ผู้เริ่มก่อการดีนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นหมายเลข 8 การเริ่มต้นใหม่ที่ยั่งยืนนะคะ ให้คุณจงเชื่อ อารมณ์แบบช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังต้องเตรียมตัวเดินทางอะ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะเงียบ มันจะมีอะไรที่ไม่เข้ามาก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้เดินทาง แต่คุณจะต้องเก็บสัมภาระ คุณจะต้องเก็บ องค์ความรู้วิธีการเดินทางว่าระหว่างทางคุณจะต้องทำยังไง อาจจะต้องเตรียมขนมอะไรเงี้ย คือเหมือนเป็นเด็กที่เตรียมตัวทัศนศึกษา คีย์นี้เลยนะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอนะ และนะคะ วันนี้เรามาดูข้อพระคำให้กับแรนดอมในวันนี้กันนะคะ ว่า โอ้ พระเจ้าตอบนะคะ ตอบสนอง แรนดอมนะคะ ในสดุดีบทที่ 37 ข้อ 5 ตรัสว่า จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จนะคะ เราทำเต็มที่แล้ว เราทำดีที่สุดเนาะ ไม่ว่ามันจะดีต่อใครหรือไม่ดีต่อใคร แต่มันดีที่สุดต่อเราก็วางไว้ เพราะว่าวิวเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเตรียมอวยพร นี่คือคีย์ลับที่คุณ ถ้าต้องพักผ่อนก็ต้องพัก อย่างเช่น หาไอติมกินนะคะ วาดรูประบายสีนะคะ ผ่อนคลายตัวเองผ่าน energy ธรรมชาติ พาตัวเองออกไปเจอสิงสารสัตว์ ออกไปชมนกชมไม้นะคะ ดื่มด่ำท่ามกลางธรรมชาติ ดื่มด่ำสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถแย่งไปจากคุณได้นะคะ ลมหายใจ สายลมแสงแดดนะคะ ท้องฟ้าภูเขาทะเลนะคะ การอ่านการเขียนการวาดการพัฒนาตนส่วนตัว นั่นคือสิ่งที่มนุษย์จะไม่สามารถมาแย่งไปจากคุณได้ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับ random ในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะแล้วก็แอบกระซิบนะคะวีรับทำ random ส่วนตัวนะคะ สามารถทักมาที่เพจวีได้นะคะ วันนี้วีไปแล้วสวัสดีค่ะ